ครับวันนี้เราก็จะมา test เจ้า NPE FL-375 กันนะครับ
เป็นตา ปานนี้ไอ้เค
ก็
ยมาส่งในบ่จังซื้อใส่นอ
ตู้โซนี่10 นิ้วนะครับ 2ตู้หลังที่ใช้ในการขับ
ยี่ห้ออีหยั
volume ดีนะครับตัวนี้ไม่สกปรก
ง ปกติก็เป็นคนเงียบเงียบดังพับเพียบคือผ้าพับไว้เป็นคนใสใส พิษภัยบ่มี แต่มือนี้อดใจบ่อยู่ได้มาเห็นน้องสาวนี่น้องคือคักแท้นอ ติดต่อให้แน่ กามเทพยิ่งลูกศรปากวงกลางใจเสียจังได้ หากไม่ก็พออยู่ เป็นตา ปานนี้ไอ้เคอรี่มาส่งในบ่ต้องซื้อใส่นอ ยี่ห้ออีหยังเป็นตา
ตู้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารองรับกำลังขับของเขาไม่ได้นะครับแต่ก็ เอามาเทสให้ดูว่าน้ำเสียงเขาเป็นยังไงนะครับตัวนี้
มีแฟนคือน้องเบาแบบบ่อายคนนี้อายมักเพราะเอิญที่รัก
ส่วนด้านในเขาก็
ได้ บ่ ใจมันเต้นพอเป็นจังหวะได้สบตากับน้องแล้วน้องวันนี้อายขอ
ข้างในตัวนี้ก็เดิมๆนะครับ
วันนี้อายมัก
ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับตัวนี้
อยากอยากได้
หม้อใหญ่ๆเลยนะครับ